คือปัญหาคือทุกคนสมัยนี้ก็ทุกโซนให้หาเงินไว้ก่อน ตั้งแต่แผนพัฒนาประเทศแผนแรกใช่ไหมนะเงินคืองานงานคือเงินเงินคืองานอะไรงานเงินอะไรนะอะไรเกี่ยวกับความสุขอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้หรอก คนทุกโซนตั้งแต่เขาอนุบาลว่าเรียนเพื่อหาเงินอยากเรียนสูงๆเรียนสูงๆเพื่อไปหาเงินหลาย เพราะฉะนั้นถ้าเอาเงินเป็นที่ตั้งเนี่ยมันไม่เหลือหรอก
ถ้าไม่มีเงินอย่างเดียวเราตายใช่ไหม เราทำไมต้องเอาปัจจัยภายนอกมาผูกมัดชีวิตเรามากขนาดนั้น อันนี้ผมว่ามันเป็นวิธีคิดที่ไม่ฉลาดเลย เป็นทุกข์มากขึ้น ฉะนั้นเราต้องหาอิสรภาพให้กับตัวเองให้ได้หาทางเลือกให้กับตัวเองให้ได้โลกนี้มันกว้างมากอะไรก็ทำเลี้ยงชีพได้ทั้งหมดแหละ เออ
นั่นแหละอิสระนั่นแหละ คุณประกาศอิสระภาพได้ไหม ค่อยๆประกาศไปก็ได้ ไม่ต้องไปหลั่งน้ำซิโลทกจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ คุณประกาศอิสระไป ทีละเรื่องทีละอย่าง อย่างผมกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว พอจะปรุงปุ๊บเอ๊ะทำไมเราต้องปรุงอย่างเดิม ไม่เอาเลย ลองกินแบบไม่อร่อยที่จะเป็นไร การต่อสู้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาคุณสู้ไหมคุณอ่านไหมคุณคุณเป็นอิสระ ประกาศอิสระภาพได้ตลอดเวลาประกาศอิสระภาพจากรสชาติที่คุ้นชินได้ไหมอย่างเงี้ย น้ำตาลช้อนหนึ่งพริกตองสองช้อนน้ำปลาสองหยอด พริกป่นครึ่งทำไมอะแล้วไม่ได้ไม่กินไม่ได้ไม่แบบนี้ไม่ได้เลย เอาผมประกาศอิสระภาพของผมอยู่เนืองๆนะอิสระภาพที่แท้จริงอาจจะไม่มี เพียงแค่คุณเป็นผู้แสวงหาอิสระ ก็ดีแล้ว เนี่ยถ้าฝากคนรุ่นหลังก็ เข้าถึงอิสระภาพ มันความหมายมันกว้างมากคุณก็ไป เรียนรู้เอาเอง ไอ้กว้างๆน่ะนิดเดียว ไอ้ที่ว่ากว้างๆเนี่ย
แต่สมัยนี้เขาก็บ่สอนแบบนั้นมันบอกวัฒนธรรมสมัยนี้ก็คือมันมันพึ่งเงินนั่นแหละพึ่งพึ่งพึ่งเจ้าของแล้วก็พึ่งเงินแล้วก็พึ่งรัฐเนี่ย แต่ก็บ่สอนให้พึ่งพาอาศัยกัน มันกลายเป็นสังคมปัจเจกความสำเร็จก็คนก็เรียนหนังสือมัดบ้านมัดเมืองเรียนไม่ได้เรียนเพื่อช่วยคนอื่นหรอกเรียนเพื่อให้เจ้าของก็สบายกว่าหมู่ นั่นแหละทุกเดี๋ยวนี้เขาก็ยกย่องคนเนี่ยนะให้มันเป็นปัจเจกเนี่ยให้มันผู้ใดได้เท่าใดก็เก่งกว่าหมู่ผู้ใดได้หลายก็เก่งกว่าหมู่ แต่เขาบอกคิดเรื่อง ส่วนรวมเนี่ย ความพึงพอใจเนี่ยสำคัญที่สุดในชีวิตมันหายากนะคนเนี่ย สมัยนี้เขาบอกให้พึงพอใจเขาให้ อยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้อีกอันนี้ก็คือสังคมสมัยใหม่ เขาเรียกอะไรระบบทุนนิยมใช่ไหมมันกระทุนการบริโภคตลอดเพราะฉะนั้นมันจะมันจะหาคำว่าพอเพียงบ่ได้ดอกมันก็ต้องเอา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 
ถ้าทุกอย่างมีความพอเพียงพอเหมาะกันเนี่ย สบายละ หมดปัญหา พอยังคะ
คนเราเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุด อย่าให้ตัวเองติดอยู่ในกรงขังของความคิด เรามีอิสรภาพที่จะคิดที่จะเลือกได้เสมอ อาชีพที่ไม่ชอบทนทำไม ในเมื่อมีอะไรหลายอย่างบนโลกใบนี้ที่เราทำได้ ถ้ามันทำแล้วรู้สึก เหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกตัน รู้สึกเครียดกลุ้ม ไม่มีทางออกเนี่ย หยุด หยุดทำแล้วก็ออกไปเลยไปหาอย่างอื่นทำ อย่ากลัวอดตาย หมาไม่เคยเข้ามหาวิทยาลัยมันไม่เคยอดตายนะ ใช่ไหม คนขนาดเราเนี่ยอกกลัวอดตายนี่โง่กว่าหมานะ